โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 138 โหดร้ายหรือเมตตา กระสุนนี้ยิงทะลุเข้าใส่ต้นขาของอีกฝ่าย เจ้ายูและอีกสองคนเบนสายตามองไปตามต้นเสียงโดยสัญชาตญาณในหัวใจเกิดความสงสัยว่าใครกันที่เป็นคนยิงมันออกไป ทั้งสามพบว่าในมือของฉินเฟิงกำลังกุมไรเฟิลอยู่นี่คืออาวุธปืนที่ปล้นมาจากนักเรียนของสถาบันชิต้าก่อนหน้านี้ เนื่องจากฉินเฟิงไม่ได้พกอาวุธปืนติดตัวมาด้วย หรือต่อให้มีเก็บไว้ในพื้นที่มิติของเซียวไป มันก็ไม่สะดวกที่จะนำออกมาใช้งาน ยังไงก็ตาม ยึดอาวุธคนอื่นมาใช้มันก็ไม่เห็นแปลกนี่ มันคือของฟรีแถมยังใช้งานได้ดีซะด้วย ในเวลานี้สีหน้าของฉินเฟิงยังคงสงบคล้ายไม่รู้สึกผิดใดๆที่ยิงฝ่ายตรงข้าม แต่ทางเจ้าอยู่และคนอื่นๆเริ่มมีสีหน้าซีดเผือกทั้งหมดจินตนาการถึงประสบการณ์อันน่าขมขื่นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชายคนนั้นต่อจากนี้ ต้องตกเป็นอาหารของฝูงหมาป่าแต่ในเวลานั้นเองเสียงกระสุนปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปัง ในสายตาของฉินเฟิงหนึ่งในฝูงหมาป่าที่อยู่ไกลออกไปหน้าสะบัดหงายกระเด็นไปกลางอากาศเกิดผุเลือดสาดกระเซ็นออกมาจากหัวของมัน เอ็งหมาป่าร้องรั่นล้มลงกับพื้นปังปังปังเสียงอาวุธปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องหมาป่าตนแล้วตนเล่าเริ่มถูกสังหารลงนักเรียนจากสถาบันชิตาที่แต่เดิมทิ้งตัวลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวังเวลานี้อ้าปากค้างเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหมาป่าสี่ตัวที่พยายามจะเข้ามาตะครุบเขาถูกยิงตายในนัดเดียวโดยกระสุนไรเฟิลแต่จู่ๆเขาก็เกิดความหวังขึ้นทันใด นั่นไม่ใช่หนึ่งในอาวุธปืนของนักเรียนสถาบันเราหรอกเหรอสามารถดึงประสิทธิภาพของแบ็กสกายออกมาได้มากถึงขนาดนี้เขาจะต้องเป็นมือปืนที่ติด10อันดับแรกแน่ๆ นักเรียนคนนั้นไม่สนใจอาการบาดเจ็บที่ขาเริ่มคืบคลานออกมาข้างหน้าปัง กระสุนอีกนัดหนึ่งยิงทะลุลงพื้นดินเบื้องหน้าเขาเศษฝุ่นฟุ้งกระจายเห็นได้ชัดว่านี่คือคำเตือน เตือนว่าจงอยู่นิ่งๆห้ามขยับ ระหว่างนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งหมาป่าอีกหลายตัวถูกสังหารตกตายลงไม่นานในฝูงหมาป่าอย่างน้อยก็มี9ตัวถูกยิงที่หัวส่วนตัวอื่นๆตัดสินใจม้วนหางล่าถอยไป อาหารน่าริมรองก็จริง แต่ชีวิตสำคัญกว่า พวกมันไม่ต้องการให้ทั้งฝูงถูกทำลาย ฝูงหมาป่าถอนตัวกลับไป กลิ่นอายเลือดโชยเตะจมูกนักเรียนสถาบันชิตา ไม่นานเกินรอร่างหลายร่างก็ปรากฏขึ้นในแนวสายตาของเขา มีทั้งสิ้น4คน เมื่อนักเรียนชิต้าเห็นว่าเป็นนักเรียนจากเฉิงเป่ย รอยยิ้มยินดีของเขาก็หดหาย ใบหน้าเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด หนีไปดีๆคนเดียวไม่ได้ใช่ไหม ต้องลากคนอื่นไปตายด้วย ขอฉันตันหน้าแกหน่อยเถอะ โจฮาวบดสองมือตนเอง เกิดเสียงกระดูกดังแกรบแกรบ ขอโทษที ฉันจะไปแล้ว ฉันยอมแล้ว นักเรียนชิต้ากล่าวร้อนหล่น เขาคบคิดก่อนเอ่ยต่อ ฝากบอกมือปืนของพวกนายด้วยว่า ขอบคุณ ว่าจบชายคนนั้นก็คอตก ดึงป้ายชื่อออก และโยนไปให้โจฮาว ต่อมาก็ถูกกลืนหายไปในรูนมิติ โจฮาวหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดัง ชินเฟิง นายยิงมันแท้ๆ แต่สุดท้ายกลับจบลงด้วยการได้รับคำขอบคุณ นักเรียนเมื่อครู่ไม่ทราบว่าด้วยซ้ำว่าชินเฟิงเป็นคนยิงตน เพราะท้ายที่สุดแล้วมีนักเรียนแค่4คนเดินเข้ามา และอีกฝ่ายรู้ได้จากป้ายชื่อว่ามี2คนเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ อีก2เป็นผู้ใช้ ability ดังนั้นเลยสรุปในจิตใจว่ามือปืนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้น สุดท้ายนักเรียนจากชิต้าคนนั้นก็ยังไม่ทราบถึงความจริง เขาคิดได้เพียงว่าในปีนี้โรงเรียนเฉิงเป่ยได้ปรากฏมือปืนอัจฉริยะขึ้นมาคนหนึ่งแล้ว รีบเก็บกวาดสนามรบเถอะ แล้วพวกเราจะเปลี่ยนที่พักกัน ชินเฟิงไม่สนใจมุกตลกของโจฮาว สั่งการโดยตรง โจฮาวพยักหน้า ทั้งสี่ช่วยกันเก็บกวาดสินสงคราม และข้าวของมุ่งหน้าไปอีกทิศทางหนึ่ง คืนนี้ชะตาช่างไม่เป็นใจ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ในสวนราใบไม้ผลิยามเช้าเงียบสงบ ทว่ายามดึกราวกับนรกบนดิน สวนล่าเป็นสถานที่อันตรายจริงๆ นักเรียนที่เข้ามาในสวนราใบไม้ผลิเริ่มเกิดความหวาดกลัว และถอยกลับไปวงนอก มีกระทั่งบางคนยอมถอดป้ายชื่อ ถอนตัวออกจากสวนรา ในเวลานี้นักเรียนหลายคนเริ่มย้อนนึกไปถึงคำพูดของชายชรา ฉันไม่ถึงขั้นต้องการให้พวกเธอโค่นมัน ตราบใดที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ควรหลีกเลี่ยง สรุปง่ายๆ ว่าจงรอดชีวิตกลับมาให้ได้ หลายคนเมื่อนึกถึงคำนี้ก็ตระหนักได้ว่ามันคือความจริง ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจหยุด เพียงคืนแรก ผู้คนจากทั้ง5สถาบัน ด้วยเหตุผลต่างๆนานา ปัจจุบันลดหลั่นลงเหลือแค่ 1,000 คน ผ่านไปครึ่งคืน ชินเฟิงก็ผุดลุกขึ้น เดินไปตบไหล่ของโจฮาวกับจางเทียน พวกนายไปพักผ่อนเถอะ เพราะเกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายบุกเข้ามาในยามค่ำคืน พวกเขาจึงผลัดกันเฝ้ายาม เนื่องจากเจ้าหยูเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ใช้ ability ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้นเธอเลยไม่ต้องมาช่วยเฝ้ายาม ช่วงก่อนเที่ยงคืนเป็นโจฮาวกับจางเทียนที่รับหน้าที่ ตอนนี้เลยเที่ยงคืนแล้ว ชินเฟิงจึงมารับช่วงต่อ ถ้ามีเรื่องอะไรก็เรียกพวกเราได้เลยนะ อ่ะ ไปพักเถอะ พอทั้งสองปลีกตัวไป ชินเฟิงก็ปีนขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ สภาพแวดล้อมโดยรอบกลายเป็นมืดมนลง เปิดใช้งานพลังพิเศษ โอบกอดทมิฬ ไปหลีกระโดดลงจากไหล่ของชินเฟิง ย่างเท้าลงบนอีกกิ่งไม้หนึ่ง และปุ้ง กลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง เนื่องจากความมืดมิดไม่มีผลใดๆต่อการมองเห็นของชินเฟิง เขาจึงได้รับผลกระทบจากฉากตรงหน้าเข้าอย่างจัง แต่โชคยังดีที่เขาเริ่มชินกับมันแล้ว ไปหลีเริ่มหยิบเสื้อผ้าออกมา และสวมใส่มันอย่างรวดเร็ว รอจนเธอแต่งตัวเสร็จ ชินเฟิงค่อยเอ่ยถาม ไปสำรวจมาเป็นยังไงบ้าง ไปหลีเลอเสียงดัง ไม่เลวเลยละ ได้ผลไม้มาเยอะเลย ชินเฟิงไร้คำจะกล่าวไปพักหนึ่ง บอกดีๆก็ได้ เลอแบบนี้มันไม่มากไปหน่อยหรอ ไหนล่ะ ผลไม้สมาธิ ชินเฟิงเอ่ยถาม กำลังจะเอาให้พอดี ไปหลีวาดมือออก ในพริบตา ผลไม้ขนาดใหญ่ก็ตกลงในอ้อมแขนของชินเฟิง ผลไม้นี้มีขนาดเท่าแตงโม เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ 25 เซนติเมตร แต่มีลวดลายเป็นเส้นๆ แปลกๆอยู่ด้านนอก พอลองสังเกตดูคล้ายมีหลุมอยู่บนเปลือกผลไม้ ฉันทำตามที่สั่งแล้ว เหลือพวกมันทิ้งไว้3ลูก ไปหลีกล่าว ต้นไม้สมาธิจะให้ผลแตกต่างกันไปในแต่ละปี แต่ปีนี้มันให้ผลผลิตที่ดี กล่าวได้ว่ามากถึง 30 ผล แต่ไปหลีกลับเลือกทิ้งไว้เพียง1 ต่อ 10 เท่านั้น ช่างเป็นเรื่องน่าสงสารสำหรับคนอื่นๆจริงๆ ฉินเฟิงทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ภาวนาในใจ หวังว่าพวกอาจารย์คงไม่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้นะ แม้ผลไม้สมาธิจะเป็นรางวัลของส่วนล่า แต่หากมันถูกขโมยไปจนเกือบหมด ลองนึกดูสิว่าผู้คนในเมืองเฉิงหยางจะโกรธแค้นขนาดไหน เพราะท้ายที่สุดแล้ว นั่นคือสิ่งที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้แก่นักเรียน ซึ่งส่วนใหญ่คงไม่พ้นนักเรียนทางฝั่งเขา แต่ในปีนี้กลับหยิบฉวยได้แค่3ผลเท่านั้น ลองกินดูสิ มันอร่อยมากเลยนะ ไปหลียินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่ง อ่ะ จัดไป ฉินเฟิงชักมีดกษัตริย์ครามออกมา ขวานเปิดรูขนาดเท่าฝ่ามือด้านบนผลไม้อย่างระมัดระวัง หลังจากเปิดมัน ภายในผลไม้ก็เผยโฉมออกมา เขาค้นพบว่าภายในผลไม้นี้แท้จริงแล้วเป็นของเหลวโปร่งใส มองดูเหมือนกับซุปวุ้นชามหนึ่ง นี่สินะ ผลไม้สมาธิ ในชีวิตก่อนหน้า ฉินเฟิงไม่เคยได้เห็นมันมาก่อน เพราะยังไงซะ นี่คือสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ใช้ ability แต่เขาเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ดังนั้นฉินเฟิงเลยไม่สนใจ ออกไปทุ่งราก็ไม่ใส่ใจถึงการดำรงอยู่ของผลไม้ชนิดนี้ แต่ปัจจุบันเขามีโอกาสได้ริมลองมัน อึก อึก ฉินเฟิงยกซดอึกใหญ่กลิ่นหอมหวานคล้ายกับนมไหลผ่านเข้ามาในลำคอ เพียงไม่นาน ฉินเฟิงก็ดื่มผลไม้สมาธิทั้งลูกจนหมด ภายในท้องของเขาเริ่มคันยิกยิก ฉินเฟิงรู้สึกราวกับพลังงานจะระเบิดออกมา พวกมันถูกหลอมเข้าไปในทะเลจิตสำนึกของฉินเฟิง พลังสมาธิเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังสมาธิของเขาไม่ได้ยกระดับมาพักหนึ่งแล้ว เวลานี้มันค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่นานเกินรอ พลังสมาธิของฉินเฟิงก็ทะยานขึ้นสู่ระดับใหม่ ก้าวขึ้นเป็นเลเวล F4 ขอบเขตในการรับรู้ของเขาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ระยะพิสัยกลายเป็น 150 เมตร เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งในระยะนี้ได้อย่างชัดเจน ควบคุมอาวุธปืนได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่พลังสมาธิสามารถขยายวงกว้างไปถึง 4 กิโลเมตร และยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ